สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทยกับครูณัฐการสังกรมคนนี้นี่เองนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะคะในรูปแบบนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าภารกิจนะคะต่างๆมากมายของครูณัฐเองนะคะรวมไปถึงการทำแบบฝึกนะคะ เพื่อที่จะให้เชื่อมโยงนะคะกับคลิปวิดีโอนะคะ ก็เลยทำให้การทำคลิปวิดีโอนะคะ หยุดไปที่ 8 คลิปแรกนะคะ วันนี้ก็มาเริ่มต้นทำอีกแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ 9 นะคะ คลิปวิดีโอที่ 9 แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอที่ 9 นี้นะคะ ครูณัฐก็เปลี่ยนมาตรฐานด้วยนะคะ ใน 4 คลิปแรกนะคะ คลิปที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นมาตรฐานที่ 1 นั่นก็คือมาตรฐานของการอ่านนะคะ ในคลิปที่ 5 6 7 และ 8 นะคะ ก็จะเป็นมาตรฐานที่ 2 นะคะ การเขียน และในคลิปนี้นะคะ คลิปที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มนะคะ ในมาตรฐานที่ 3 นั่นก็คือมาตรฐานของการฟัง การดู และการพูดค่ะ ก็คิดว่านักเรียนทุกคนนะคะ น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ เรื่องแรกวันนี้นะคะ ในมาตรฐานที่ 3 นะคะ ที่ครูณัฐจะพูดนั่นก็คือการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ ฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ ครูณัฐจะมีวิดีโอมาให้นักเรียนฟัง มาให้นักเรียนดูนะคะ หลังจากที่ได้ดูแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีคำถามชวนคิดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองคิดนะคะ ได้ลอง ตอบมานะคะว่านักเรียนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
เรื่องยากๆบางครั้งการทำคนเดียวอาจไม่สำเร็จ แต่ถ้าช่วยกันนะ ก็ไม่สำเร็จ จะเมื่อไหร่อะ หลายตำบลในประเทศไทยคนเลียนแบบมดลุกขึ้นมาช่วยกันให้คนงดเหล้าเข้าพรรษา กำนันจัดให้มีการเซ็นชื่อปฏิญาณงดเหล้า คนจัดงานเลี้ยงไม่เสิร์ฟเหล้าในงาน คนขายเหล้าก็ไม่ขายช่วงเข้าพรรษา พวกลูกๆทำอะไร ลูกๆก็ใช้สายตา
พ่อรู้ ว่าหนูอยากจะขออะไร ตกลงจ้า
พวกเขารวมกำลังช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน ให้คนงดเหล้าเข้าพรรษาได้สำเร็จ เอาเลียนแบบกันเลย
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปวิดีโอดีๆนี้นะคะ จากช่อง YouTube ของสสส.นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนนะคะ ตัวละครในเรื่องเนี่ยนะคะ เขาเลียนแบบนะคะ มดนั่นเองนะคะ ก็จะมีการร่วมมือนะคะ ร่วมใจกันนะคะ ในการงดเหล้าช่วงเข้าพรรษานั่นเองนะคะ เราก็มักจะได้เห็นโฆษณารูปแบบนี้นะคะ ของการงดเหล้าเนี่ยนะในช่วงเข้าพรรษาทุกปีเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ คำถามชวนคิดนะคะ ที่ครูนัทเตรียมมานะคะ คำถามข้อที่1นะคะ ถามว่าเรื่องที่นักเรียนฟังและดูเนี่ยเกี่ยวกับอะไร ง่ายมากค่ะ นั่นก็คือเกี่ยวกับ อะไรคะ เกี่ยวกับการรณรงค์นะคะ งดเหล้าช่วงเข้าพรรษานั่นเอง คำถามชวนคิดข้อที่2ค่ะ เรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียนคะ ให้ข้อคิดอะไรคะ มีอย่างแน่นอนค่ะ ให้ข้อคิดก็คือนะคะ เราเนี่ยนะคะ ควรที่จะงดดื่มเหล้านะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อคนในครอบครัวนะคะ เพื่อคนในสังคม คนในชุมชน ใช่ไหมคะ นี่คือข้อคิดที่ได้นะคะ คำถามชวนคิดข้อที่3ค่ะ นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าทุกคนไม่ดื่มเหล้า นักเรียนทุกคนกำลังตอบครูนัทอยู่อย่างแน่นอนเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป หรืออาจจะมีบางส่วนที่คล้ายกันนะคะ อย่างตัวครูนัทเองนะคะ ถ้าหากทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ดื่มเหล้าเลยนะคะ ครูนัทมีความคิดเห็นว่าโลกใบนี้นะคะ ก็น่าจะสงบสุขขึ้นนะ เนื่องจากว่าคนเนี่ยนะคะไม่ดื่มเหล้า เมื่อไม่ดื่มเหล้าแล้วก็มีสตินะคะ แล้วก็คิดเห็นต่อไปอีกว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะต้องลดลงอย่างแน่นอนเลยนะคะ ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยเราก็มักจะได้ยินข่าวนะคะ เกี่ยวกับการทำสถิตินะคะ อุบัติเหตุบนท้องถนน ผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นก็คือการดื่มเหล้านั่นเองนะคะ ถ้าหากคนเราไม่ดื่มเหล้าก็อาจจะมีสติในการใช้ชีวิต มีสติในการขับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ดื่มเหล้าสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เป็นอย่างไรคะ ทุกคนน่าจะคิดเหมือนคุณนัทนะคะ แล้วก็ตอบในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จะมาจากนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ททหาร 3.1 ป 5/1 นะคะ ครูนัทตั้งจุดประสงค์ในการเรียนวันนี้ไว้ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือนะคะ นักเรียนนะจะต้องนะคะ บอกหลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้นะคะ 2นะคะนักเรียนนะคะจะต้องพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้ค่ะ และจุดประสงค์ข้อที่3นะคะนักเรียนจะต้องมีเจตคติที่ดีต่อการพูดค่ะ เรามารู้จักความหมายก่อนนะคะ ความหมายของการพูดนะคะ นั่นก็คือความหมายของการพูดแสดงความรู้นะคะ การพูดแสดงความรู้เนี่ยนะคะ มีความหมายว่ามันคือการถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่ให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับรู้โดยการพูดสะท้อนจากความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้พบเห็นมานะคะ โดยการพูดให้ผู้อื่นฟังนะคะมันก็คือการพูดความรู้ของเราที่เราเนี่ยนะคะไปศึกษานะคะ เรามีประสบการณ์ที่ได้ไปพบเห็นมานะคะ เราเอามาพูดต่อนะคะ ให้ผู้อื่นเนี่ยฟัง อันนี้คือการพูดแสดงความรู้นะคะ ส่วนการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ มันคือการพูดขยายความจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ โดยการอธิบายหรือแสดงความคิดเห็นประกอบเรื่องนั้นอย่างมีเหตุผลนะคะ มันขยายความเพิ่มขึ้นนะคะ โดยการขยายความนั้นเนี่ยเราจะต้องอธิบายนะคะ ให้ความคิดเห็นของเรา ให้ทัศนคติของเรานะคะ แสดงทัศนะความรู้สึกของเราประกอบเรื่องนั้น โดยจะต้องมีเหตุผลด้วยนะคะ โดยสรุปนะคะ การพูดแสดงความรู้และก็ความคิดเห็นเนี่ยเป็นการพูดนะคะพูดความรู้ของเรา หรือแสดงความคิดเห็นของเราต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยจะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบนะคะ เรามาเรียนรู้นะคะ หลักการนะคะของการพูดแสดงความรู้และก็ความคิดเห็นกันนะคะ ครูนัทอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ เอาสมุดขึ้นมา เอาปากกาขึ้นมานะคะ แล้วก็จดบันทึกนะคะ หลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นลงสมุดด้วยนะคะ หลักการข้อที่1นะคะ นั่นก็คือผู้ที่จะพูดนะคะ จะพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นเนี่ย จะต้องไปศึกษาเรื่องที่เราสนใจจะพูดเนี่ยนะคะ ให้เข้าใจให้ชัดเจนซะก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเนี่ยนะคะ สนใจที่จะเชิญชวนผู้อื่นเนี่ยมาเที่ยววัดเขาวงพระจันทร์ของจังหวัดลพบุรีของเรานะคะ นักเรียนก็จะต้องไปศึกษาประวัติของวัดเขาวงพระจันทร์ซะก่อนนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยนะคะ ไปเที่ยวตรงจุดไหนจะดีนะคะ เพื่อที่จะไปพูดนะคะ ให้ผู้ฟังเนี่ยเขาอยากที่จะมาเที่ยวนั่นเองนะคะ ต้องไปศึกษาให้ชัดเจนซะก่อนนะคะ หลักการข้อที่2จะต้องกล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงซะก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยกล่าวความรู้สึกหรือความคิดเห็นโดยใช้เหตุผลหรือหลักฐานประกอบนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะไปศึกษานะคะเกี่ยวกับวัดเขาวงพระจันทร์มาแล้วนะคะ ไปศึกษาประวัติมาแล้ว เวลานักเรียนจะพูดให้ผู้ฟังเขาฟังเนี่ยนะคะ นักเรียนจะต้องพูดข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อน นั่นก็คือ เป็นประวัตินะคะของวัดเขาวงพระจันทร์นะคะบอกว่าวัดเขาวงพระจันทร์เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็เชื่อกันว่าภูเขาแห่งนี้นะคะเป็นเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดลพบุรีเลยนะคะวัดเขาวงพระจันทร์เนี่ยตั้งอยู่บนเขานะคะเวลาจะขึ้นไปบนวัดเนี่ยนะคะจะต้องเดินขึ้นบันไดจำนวน 3,790 ขั้นอันเนี้ย นะคะเป็นข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่เราเนี่ยจะต้องไปศึกษาให้เข้าใจให้ชัดเจนก่อนนะคะพอเราพูดข้อมูลข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราค่อยกล่าวความรู้สึกหรือความคิดเห็นของเราเนี่ยประกอบนะคะว่าเนี่ยวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีบันไดเยอะนะคะการขึ้นเนี่ยยากลำบากมากเลยนะคะแต่ก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะให้คนเนี่ยได้มาท่องเที่ยววัดแห่งนี้นะคะเราเนี่ยจะได้ความรู้สึกนะคะท้าทายได้ความรู้สึกได้การออกกำลังกายนะคะอันนี้คือความรู้สึกความคิดเห็นส่วนบุคคลว่าถ้าไปเที่ยววัดแห่งนี้จะได้ออกกำลังกายจะรู้สึกท้าทายนะคะแม้ว่าจะเหนื่อยเนี่ยแต่ว่ามันก็จะสนุกนะคะอันนี้คือใช้เหตุผลใช้หลักฐานประกอบนะคะเป็นการกล่าวแบบความรู้สึกของเราความคิดเห็นของเรานะคะร่วมกันกับการบอกข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงค่ะอันนี้คือหลักการ2ข้อแรกนะคะหลักการข้อที่3นะคะนั่นก็คือควรที่จะพูดในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ควรจะมีข้อเสนอแนะนะคะการพูดในเชิงสร้างสรรค์ก็คือพูดแต่เรื่องที่ดีนะคะมีประโยชน์นะคะไม่พูดในเรื่องที่มันแบบเป็นเรื่องลบนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะและที่สำคัญจะต้องมีการเสนอแนะเพิ่มเติมด้วยนะคะ ต่อมาหลักการข้อที่4นะคะผู้พูดเนี่ยควรจะต้องมีมารยาทในการพูดใช้ภาษาในการพูดที่สุภาพไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะคะยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะคะเพื่อนของเราคนหนึ่งนะคะเขารีบมากเลยนะคะเขามาโรงเรียนนะคะหัวเนี่ยยุ่งกระเซาะกระเซิงเลยนะคะนักเรียนเห็นเพื่อนนักเรียนบอกว่าเฮ้ยเธอ วันนี้ผมเธออ่ะมันรกมากผมเธอเนี่ยมันยุ่งเหมือนรังนกเลย เนี่ยการพูดแบบนี้นะคะนอกจากจะใช้ภาษาที่ไม่สุภาพแล้วเนี่ยมันเป็นถ้อยคำที่รุนแรงได้ด้วยนะคะรุนแรงอย่างไรคะ รุนแรงต่อความรู้สึกของเพื่อนที่เป็นผู้ฟังนะคะเพื่อนเขาได้ฟังแล้วเขาก็จะเสียใจนะคะมันคือการพูดเสียดสีนะคะเราเนี่ยควรจะค่อยๆพูดนะคะพูดด้วยน้ำเสียงวาจาที่สุภาพนะคะสร้างสรรค์ด้วยนะคะเช่นบอกว่าอุ๊ยวันนี้เธอรีบใช่ไหมดูสิลืมหวีผมเลยเราว่าเธอเนี่ยไปหวีผมก่อนดีกว่าจะได้ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูดีนะเห็นไหมคะ เนี่ยคำพูดนะคะมันส่งผลต่อผู้ฟังมากๆเลยนะคะดังนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรนะคะเราก็จะต้องเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ด้วยเสนอแนะเขาด้วยแล้วก็ที่สำคัญต้องมีมารยาทด้วยนะคะหลักการข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะนั่นก็คือเมื่อนะคะเราได้รับมอบหมายให้ออกไปพูดในที่แบบประชุมชนนะคะในโอกาสใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วเราเนี่ยไม่มีความมั่นใจนะคะก็ควรที่จะเขียนแบบร่างก่อนที่จะพูดนะคะเพื่อที่จะเอาแบบร่างนั้นเนี่ยมาตรวจสอบปรับปรุงสำนวนภาษาให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นแบบร่างที่เราเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับการฝึกซ้อมนะคะจะทำให้การพูดแสดงความรู้และก็ความคิดเห็นของเราเนี่ยนะคะไม่พลาดได้นะคะนี่คือหลักการทั้ง5ข้อนะคะเป็นอย่างไรคะจดลงสมุดแล้วหรือยังนะคะอย่าลืมนะคะคุณนัทมอบหมายนะคะให้นักเรียนนะคะจดบันทึกหลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นทั้ง5ข้อนี้ลงสมุดด้วย ต่อมานะคะคุณนัทจะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับข้อคำนึงนะคะข้อคำนึงก็คือข้อควรปฏิบัติในการพูดนะคะมีอยู่ทั้งหมด6ข้อด้วยกันข้อที่1ก็คือควรคิดให้ดีก่อนพูดนะคะการที่เราจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องคิดให้ดีก่อนนะคะคำพูดเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนหอกนะคะหอกก็คืออาวุธชนิดหนึ่งนะคะคำพูดเนี่ยนะคะก็เหมือนหอกนะคะที่จะไปทิ่มแทงให้บุคคลอื่นเนี่ยนะคะเจ็บปวดหรือเสียชีวิตได้นะคะคำพูดเหมือนกับหอกเป็นการเปรียบเทียบเนาะนะคะว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่เราจะเอ่ยวาจาอะไรมาก็แล้วแต่นะคะเราควรจะคิดให้ดีเพราะคำพูดเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำร้ายคนได้นะคะ2จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดีนะคะเราจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะอย่างดีเพราะว่าอะไรคะถ้าหากเราไปพูดโดยปราศจากความรู้แล้วเนี่ยนะคะ ผู้ฟังเนี่ยเขาจะไม่เชื่อถือเรานะคะแล้วก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่พูดโกหกนะคะเป็นคนที่พูดแบบเชื่อถือไม่ได้นะคะ ข้อที่3นะคะจะต้องมีเหตุผลโดยการยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เห็นจริงนะคะในการพูดที่จะเป็นการโน้มน้าวใจบุคคลอื่นเนี่ยนะคะนอกจากเราจะพูดดีนะคะคิดก่อนพูดนะคะมีความรู้แล้วเนี่ยเราควรจะพูดด้วยเหตุผลมีการยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะเพื่อเป็นการเสริมนะคะคำพูดของเราเนี่ยให้มันน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ข้อ4นะคะในการพูดทุกครั้งนะคะควรที่จะเรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่องไม่วกวนนะคะจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขาฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายนะคะเรียงลำดับให้ดีนะคะว่าจะพูด1 2 3 4 5นะคะคนฟังเนี่ยเขาก็จะได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ5นะคะ เนื้อหาที่จะพูดเนี่ยจะต้องเป็นเชิงสร้างสรรค์ เนื้อหาที่เราจะใช้การพูดแสดงความรู้หรือความคิดเห็นเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อหาที่ดีนะคะ เป็นเนื้อหาที่สร้างสรรค์ เป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์นะคะ และ 6 สุดท้ายนะคะ หลีกเลี่ยงการพูดเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นนะคะ การพูดเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น หรือพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านว่าการนินทานะคะ อันนี้คือมารยาทที่ไม่ดีเลยนะคะ เราเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการพูดในเรื่องแบบนี้นะคะ ขนาดเรื่องส่วนตัวของเรา เรายังไม่อยากที่จะบอกใครเลยนะคะ แล้วถ้าหากมีบุคคลอื่นเอาเรื่องของเราเนี่ยไปพูดนะคะ ให้ผู้อื่นฟังเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นมารยาทที่แบบไม่ดีเลยในสังคมนะคะ ดังนั้นเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงนะ อันนี้คือข้อคำนึงทั้ง 6 ข้อนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นนะคะ จากเรื่องที่ฟังแล้วก็ดูนะคะ นักเรียนก็รู้หลักการแล้วนะคะ รู้ควรข้อคำนึงแล้วนะคะ ก่อนที่จะจบวันนี้นะคะ ครูนัทก็ให้ความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นสำนวนไทยที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะ นั่นก็คือพูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วทำตัวเสียหายนะคะ เป็นสำนวนไทยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการพูด ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ มีความหมายว่าถ้าหากเราพูดแต่สิ่งที่ดี มันก็ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะคะ แต่ถ้าหากเราพูดแต่เรื่องที่ไม่ดี พูดแต่เรื่องที่ชั่วช้านะคะ ก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเสียหายได้นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้นอกจากจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับหลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นแล้ว ครูนัทก็สอดแทรกสำนวนไทยให้นักเรียนนำไปปฏิบัตินะคะ เป็นคุณธรรมประจำใจได้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ จดบันทึกนะคะ หลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นนะคะจำนวน 5 ข้อลงสมุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนัทดูด้วย ครูนัทจะได้ประเมินว่านักเรียนเนี่ยฟังครูนัทเข้าใจไหมนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้ไปพร้อมกันหรือเปล่านะคะ ก็หลังจากวันนี้นะคะ คลิปที่ 9 แล้วก็จะมีคลิปที่ 10 11 12 13 14 15 ตามมาเรื่อยๆ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ติดตามครูนัทด้วยนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่เอื้อนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนทุกคนได้มาพบครูนัทที่โรงเรียน ได้มาเรียนร่วมกันที่โรงเรียนแต่เรานะคะ ก็เรียนความรู้เบื้องต้นผ่านคลิปวิดีโอของครูนัทไปก่อนแบบนี้ก็ช่วยได้พอสมควรนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าหากใครนะคะมีข้อสงสัยอยากสอบถามครูนัทเพิ่มเติม สามารถไลน์มาหรือโทรมาส่วนตัวได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ